อิงออน อาบน้ำแล้วไป
หนูอาบแล้วจ้ะ
จ้า อาบแล้วใส่สบู่หยังจ๊ะ
นกแก้วจ้ะ นกแก้วจ้ะ นกแก้วจ้ะ
โอ้ย เศร้าจ้างกูซะเนาะ เนาะ สปอนเซอร์เนาะ
บ่ใช่ เอามาตัวเดียวเลยจังได
ทำไมไม่เอามาหลายๆ ตัว แม่ของแม่อยู่ไหน
โอ้ย บอกต้องบักโดน ลืมกดถ่ายคลิป
เอาใหม่
งามจ้ะ งามแฮง โอ้ย
ไม่มีใครหยุมเลย บีแห้ง บีแก้มแห้ง
ไปลูก ลงไป
เอา มันคือหูความจ้ะ
เออ
เอา
บ่ครับ บ่คาวครับ
เอาจริงๆ นะ
คาว คาวเดียวหมด เองก็เหม็นตัวเอง เอาขนาดตัวแบบตัวแบบเปิดเผยเลย แม่นละ
บอ อุ๋งอิ๋งนั่นละ
อันนี้มันกินมาก่อน
เอาแม่ ก้มนั่งนี่กระโดด โอ้ย อย่าหาทำเด้อบัดนี้ หมูกระทะมาแล้ว ขอบคุณค่ะ
โอ้แม่ มันเหม็นอีหลีเด้แม่ อยู่ในพัดลมแม่ก็บ่ได้กินแล้วล่ะ อยู่ข้างนอกมันได้กินแม่
มันสดเจ้าของ
บ่ต้องดอก พัดลมน่ะพัดมาทางพี่ ผู้นี้พี่ได้กิน ไม่ต้องพูด
หอม
หอมบ่ หอมบ่พะนะ
น่าได้กินอีหลีเด้ แม่เปิดร้านกาแฟให้หลานได้แล้วได้นี่ แม่บีกินกาแฟแม่บี
คือสิบ่ได้กินง่ายหรอกครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ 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 คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับ
ใจโทษน้ำไหน
อุ๋งอิ๋งเตะ
ต้ม
อย่าเฝ้า ไปลาใกล้ๆ นะสิ ไม่ให้ไกลหลายครั้งก็หอด
ลาพ่อแล้วลูกมันใกล้โพด
ประหยัด ครับเริ่มกันมา2,000เนาะ
เป็นจังกรรมของน้องหลายคักเดนะจ้าที่ได้ไอมาเป็นคู่ชีวิตในตอนนี้ ให้ตายจากสิบศาสตร์แล้วเกิดใหม่อีกที
ขายจ้ะขายอยู่จ้ะ ขายอยู่
พ่อไงเพี้ยว
ซื้อบ่ขาย
ก็เป็นยังบุญ
อันนี้ช่องก่อนติดอันนี้ช่องก่อนติด
อยากให้แฟนไปบอกกับแฟน
เอานี่เราคือส้มเป็นตู้เพลงอีกเลย
เป็นจังกำ
ว่าอุ้ยนอนจาก10 ชั่วโมงบุ โอ้ยเรียนแต่6 โมงตั้งแต่ตี 5กับ6 โมง
เนี่ยแล้วไปหากัน
เอานี่
เอาพอไปบ่ไปตอนไหน
มัน
ก็ดีเลยตัวเดียว
เธอรู้ไหมว่าแม่กับพี่แองจี้ไปช้อปปิ้งมา เอา
ไอ้กี่ไปซื้ออะไรตัวผมเครื่องสำอาง
เนอะ
เครื่องสะอาด
โอ้โห เห็นหรือฉันถามเธอหน่อยเธอแก่หรือยังอ่ะ
บ่เห็น
บ่เห็น
ยังพอ ฝรั่งบ่จ๊ะ
เพราะว่ามันยุโรปมันก็คือ
Thank you.
เอออย่างว่าจะคิว
อยากไปคิว
ฝรั่ง
เป็นไรอย่าง
คนได้อย่างจะ thank you
เอาสวัสดีท่านผู้ชมค่ะ
ได้แซ่บ
ไอ
ยังมียังมี
ไอ
Good morning.
I don't
ไม่ใช่ Good afternoon Good evening.
I good afternoon วิ่งยังออก
เล่นตลกเตี่ยเอา
เนียงออกแปลว่า
แหน
เนียงออกแปลว่าสวย ชุดเขียวเท่ากับ
สวย
แม่มีรูปอยู่
ใช่แม่
แม่มีรูปอยู่ รูปชุดเขียวน่ะ
ไปถ่วงพ่อกับไปถ่วงทั้งเวทีเลยตอนเขาก่อนอยู่
ว่าไงก่อน
มันคือแหนมแถวฉัน โอ้ย เรื่องมาสะออนเนื้อนะ โอ้ย เรื่องมาสะออนเนื้อนะ วันนี้ไป ลักไฟไฟบ้านเจ้าภาพมาก
บ้านนั้นว่าอันแบงเขากินพลเครื่องไหม เดี๋ยว บ้านนั้นมาแบงเขากินพลเครื่อง พูดอ่ะโอ้ พูดอ่ะ คือลิงอันมันเอาของไว้หน่อยไหม
ดิ้นเอาปากกระเป๋าเสียงไว้เนาะเสียงไว้อันแก้ม
โอ้ ครับบรรยากาศซ้อมรำครับอุ้งอิงก็รับบทแล้วนะครับผม ตกลงได้บทลิงครับ
หลังจากที่ได้รับบทแล้วกับ
คุณอ่ะ เก็บไปกิน เดี๋ยว เก็บไปกินอันยับลองเพลงนะ
เป็นตะเบิงเลยนะนี่ เป็นตะเบิงเลยนะนี่
โอ้ย เอา ยังล่ะ คุณอ่ะ โอ้ย ตกใจมันเลย ทำไมวิ่งเป็นอย่างนี้
เสด็จบัดพอผู้สาวไว้อ่อน มาเว้าวอนและเปิดทางใจ ให้ใครมาแทน
โมเมนหลอกว่าเอาให้
คำหาคำอ่อนอ่อนอายอย่ามีหลายใจ ถ้าเดียวใจเดียวได้ไหม
ตบใช่ไหม
อย่าแบ่งปันใจ ให้ภัยเด้อ ไปตะวันออกกลาง ห่างกันเพราะจน ดิ้นรนต่อสู้ไม่ถอยน้องยังคอยทนได้ คอยเป็นกำลังใจ ให้อยู่เสมอ
ปีได้หรอ
คิดฮอดก็อยากไปหา อยากบินข้ามฟ้าไปเจอ
พูดอ่ะ
แต่ก็เพียงละเมอ
สาดแบตมาเต็มอยู่ดิ
ฟ้าพึ่งลำพัง คอยแต่คืนแต่วันอายจะบินข้ามฟ้ากับเขา สัญญาสินให้บินขึ้นกับเตาสัญญาสินให้บินขึ้นกับเตาไปเห็นสาวตั้งดาวอย่าลืมน้องอยู่หลังน้องนี่ตั้งใจต้อง
ซ่อมเศร้านี่
ไอ้ผู้ไปคุณท่องอยู่ต่างอย่าสิขึ้นบ้าน
ไปต่อยังเกาะไปต่อ
นานเท่าไหร่ก็จะรอ จะรอและไม่มีเปลี่ยนแปลง
มักนั่งไรนะ
รอวันไอ้กลับมาหาคำแพง เสื้อสีแดงไอ้ซื้อฝากแต่วันจากไป กำไรทองหน้า
พระอาจารย์สั่งมาบอกว่าให้อุ้งอิงไปอัดขอบและแขนคอนะ
เองสิคุณอยู่ประเทศอะไร เออ
ไป
ต้องเป็นแบบนี้
คุณอยู่ประเทศอะไร อ๋อ
หัดบอกน้ำเขาได้ไหมล่ะ เขาไม่ได้ตอบหนูนี่น่ะ เขาไม่ได้ตอบเลยลูกเขาแปลเฉยๆ
เขาเปียเขาเปีย เขาเปีย
ของเฮา
แปลคำบอกของเขาเขาบอกความเดียวกันกับเขาแต่ว่าเขาบอกคนละภาษา
เขาไปตอบ
เขาไม่ได้บอกกับเขาได้สาว
อ๋อเขาไม่ต้องอ๋อ
อ๋อเออ เขาเอาคำเมาไปเว้า
เราต้องถามให้เขาเป้เขาต้องบอกเขาเป้ให้
เอาหรือว่าอยากขึ้นกว่านี้
อยากคน
อุ้ยมีการแนมเบิ่งจังเหรอ
นี่เวลาถ่ายรูปผมได้ว่าออกเนี่ย
เออ อันนี้มันออก
พอเขาไม่ได้เอิญว่ามันออกเขาเอิญว่ากำลังแตกขาว
เดี๋ยว
แล้ววันนี้ที่บอกเรื่องสุดเพชรมันโมสามารถสั่งมือนี่มืออื่นได้เลยแหละ
เขาเอิญว่าไม่กินกำลังนอนร่างกายกำลังจะเริ่มเติบโต
ไปเวลาถ่ายรูปที่หนาอยู่
เอาคือเดแม่มาเนาะแม่ก็อ้วนกัน
เอาแม่มีลูกแล้วได้แม่ขายขาดหรอ เนี่ยดูห่อนนี่2 ขีดขันบ่ไข่นี่ขีดเดียวแต่ขันไข่นักนี่3 ขีดเลย
อุ้ยขึ้นฮอต3 ขีดเมื่อกี้อมไตลิน
แต่ว่าขอยบ่ดื้อขอยัดใส่ดัง
เอาเรื่องที่ดังนะ
ใครแน่
ใครใส่ดังก็ได้
ใครแน่ข่อยบ่เคยเอาเขาเอาไว้ไตลินบ่เคยแง่ดาก
จะกี้ได้อมหรอเขาอมประหลอด
อมบ่ประหลอดรุ่นใหม่เขายัดดัง
แม่ยังไม่กระพริบตาอย่าให้แต่จะกระพริบตาแหละ
ใช่ไม่มีดังแง่หูตลอดเลยไหม
บ่รีบมากะขับรถคนผู้นี้จะถึงจังไหน
ขนมบ่นี่น้องอาเซปโตมันมาอยู่ในตู้เย็นดมเบิ่งว่ามันคืออย่างอารมณ์มันก่อนใช่
ว่าสิถามอยู่เลยว่าเขาเปิดตู้เย็นอยู่
เอาไม่แซ่อย่าง
คุณนึกว่าจะเป็นผัวขนมไหม
แต่นอกคือก่อนไง
อาหารเครื่องปรุง
ขนมตานี่หัวเออาเซปโซพี่น้องเบิ่งแกปิดตู้ก่อนปิดตู้เย็นก่อน
แล้วแต่กันนอวะ
เอ้าแล้วก็โหยลีเด้
โอ้ขนมกินเบิร์ดบาท
ใส่ต้นหมอใหญ่เลยอ่ะ
โอ้ยแม่ดูว่าโหยลีเด้
ดมเบิ้งขนม
โอ้ยขอโทษ
ยืมเงินในอุ้งอิงแล้วพอยืมเงินไหน
บ่มีเงินแล้วไปจ่ายค่าบัตรมาแล้ว
ผมมีอีกแล้ว
ร้านตอนนี้เราต้องเร่งจ่ายค่าบัตรให้แล้ว
เออ
แล้วก็ต้องอันหาเงินไปซื้อฟอร์จูเนอร์เขาซื้อฟอร์จูเนอร์เขาซื้อฟอร์จูเนอร์เขาอีก
เนี่ยเกาะ
ฟอร์จูเนอร์
มันเป็นฟอร์จูเนอร์เฟอร์นิเจอร์
ฟอร์จูเนอร์เขาอีก
เราต้องไปซื้อฟอร์จูเนอร์ละฟอร์จูเนอร์น่ะมันรถแต่เฟอร์นิเจอร์มันเป็นของแต่งบ้าน
เราต้องเรียก
ฟอร์จูเนอร์
ว่าจะใช้แมวไปลองเพลงจริง
ใช่ไปเช็คสาวพี่ไม้มันแมวมันหลาย
ไม่ยังล่ะ
โอ้ยมาจิ <laughs> หนีบดังลูก
ยิ้มนั่งปาก
โอ้ยน้ำตาแตกเลย
มันแดง
โอ้ย
ชิมหนีบปาก
โอ้ยลูกไป
โอ้ยเนาะ
เกี่ยว
โอ้ย
มันแดงมันแดงเหรอโอ้ยน้ำตาแตกเลย
น้ำตาแตกเลย
ปากโตเลยต้องยิ้มเลย
หัวจังไงล่ะวะที่นี่
หนีบปาก
ซิมเนี่ย
เป็นไดล่ะบ่เนี่ย
แตกเลยพอ
ตั้งกล้องมาทานแท้
ไม่เป็นไรครับไปคิดปากไม่
เทเลตูนเทพเนี่ย
เติมปากไว้ในตัว
ไม่น้ำตา
น้ำนี่แหละไม่หูดไม่หูดแต่มันตัวก็ดีพูดได้เป็นปากกระจับ
พอมันอะไร
มันจะไม่ได้ไปฉีดโบท็อกซ์
เนี่ย
จะมุ่งเหรอ
เจ็บอีหลีซั่น
ว่าจะไงบ่พอ12 ทุ่มแล้วเนี่ย
โอ้ยบ่ทันได้ทันได้ยินเสียง
โอ้ย
เช้าแล้วมึง
หัวเสียบหัวเสียบก็ไม่หาหนูอุ้ยโป
ทั้งหูทั้งกลมเว้ยเนาะ
น้ำตา อุ้ย
เศร้ายางเดี๋ยว
โซยางโลเจ็บ
ปากหนีบปากเศร้าอย่าง
อุ้ยโปเอิกเลย
เออมันสวยพอดี
โจ๊กใส่ไข่ไม่ใส่ขิงครับ ครับ
เอานี่แม่เปิดนี่แม่ก๊อกนี่แม่ลูกก๊อกนั่นแม่นี่แม่ก๊อก
ล่าสุดเปิดได้ก็ได้เมื่อเปิดตาผมหันเลย
โจ๊กใส่ไข่ไม่ใส่ขิงครับ ครับ
เอานี่แม่เปิดนี่แม่ก๊อกนี่แม่ลูกก๊อกนั่นแม่นี่แม่ก๊อก
ล่าสุดเปิดได้ก็ได้
แมนเอาแมน
ฟังสิ
เนี่ย
มั่วแห้ง
เขาบ่ทันได้ออก
ย่าง
เอา
เปิดเข่า
คิ้วเนี่ย
บอกเขาบอกว่าเขาเตยออกแล้ว
เขาไปใหม่ก่อน เขาไปใหม่ก่อน อีกโดนอยู่เลย
แม่ก็ว่าอยู่แม่ก็ไม่ได้เห็นพ่อกันใช้
จำผิด
ถ้าเขาจำหัวผีเขาอย่างมาเดี๋ยว
บิวตี้นี่ละ